สำหรับแมลงศัตรูพืชที่จะเข้ามาในช่วงระยะดอกผลของทุเรียนนะครับ หนีไม่พ้นอันดับแรกครับอันดับหนึ่งในใจผมเลยคือเพลี้ยไฟนะครับเนี่ยครับช่วงระยะเนี้ยครับระยะดอกบานระยะของหางแย้เนี่ยนะครับจะมีการโจมตีนะครับของเพลี้ยไฟเป็นอันดับต้นๆเลยเพลี้ยไฟนะครับเมื่อโจมตีระยะนี้เสร็จผลของเรามานะครับหนามจะเกิดการบิดเบี้ยวนะครับหรือเราเรียกง่ายๆคือถักเปียไขว้กันลงมาอันนี้ทำให้เสียราคาเลยสมมติว่าวันที่เราตัดเนี่ยราคา150 บาทนะครับแต่ถ้าหนามเราเป็นแบบที่ผมว่าข้างต้นเนี่ยจะทำให้ราคาเหลือระดับ80 บาทเลยทีเดียว หายไปเยอะครับหายไปเป็นครึ่งมิฉะนั้นนะครับการกำจัด เพลี้ยไฟหรือว่าแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับในช่วงระยะดอกทางเรานะครับก็จะมีการแนะนำเกษตรกรชาวสวนอย่างสวนเนี้ยให้ใช้กลุ่มสารเคมีที่เป็นสูตรเย็น1เลยต้องเป็นสูตรเย็น2นะครับก็จะเป็นการสลับกลุ่มสารเคมีที่ถูกต้อง เราก็จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับในแค่ระยะบางช่วงเท่านั้นนะครับจะไม่มีการใช้ สารกำจัดแมลงศัตรูพืชเป็นประจำอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องความปลอดภัยทั้งคนฉีดแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะครับ